กราบเรียนท่านผู้อำนวยการสถานศึกษา ท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต1ที่เคารพทุกท่านนะครับ สำหรับในช่วงนี้เป็นช่วงของเดือนกันยายน ซึ่งในทุกๆปีนะครับก็จะมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่จะต้องเกษียณอายุราชการในปีงบประมาณนี้ สำหรับ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขต1ในปีนี้มี ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นี้จำนวน 87 คน ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขต1ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคน ที่มุ่งมั่นทำงาน จัดการศึกษาให้กับลูกๆนักเรียน รุ่นแล้วรุ่นเล่า ด้วยความ พากเพียรอุตสาหะและความอดทน ซึ่งในอดีตนั้นการจัดการศึกษาค่อนข้างจะมีความยากลำบาก เนื่องจากการคมนาคมหรือว่าการเดินทางต่างๆนั้นก็เป็นอุปสรรคและเป็นปัญหากับการ เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ตลอดจน การขาดแคลนวัสดุอุปกรณ์ต่างๆอย่างมากมาย มาจนถึงวันนี้พี่ๆทุกคนก็มาถึง เส้นทาง หรือว่าถนนสายที่ 61 ก็ต้องขอให้พี่ๆทุกคน ได้ใช้ชีวิตบนถนนสายที่ 61 อย่างมีความสุข โดยพื้นฐานของความ ไม่ประมาททั้งปวง ณ โอกาสนี้กระผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ ทุกคนเคารพนับถือ จงดลบันดาลและอำนวยอวยพรให้กับ พี่ๆทั้ง 87 คนที่จะเกษียณอายุราชการในปีนี้ จงประสบพบแต่ความสุข มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง มีความร่ำรวยในลาภยศสุขและสรรเสริญ มีชีวิตที่ สุขสมบูรณ์และที่สำคัญคือ ได้เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลาน ตลอดกาลตลอดไป สวัสดีครับ
ผู้อำนวยการนเรศ มโนวชิรสรร เกิดเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2504 จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 1-7 โรงเรียนบ้านวังกลม ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนพิจิตรพิทยาคม ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 4-5 โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียน ระดับปริญญาตรีศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ระดับปริญญาตรีบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และระดับปริญญาการศึกษามหาบัณฑิต บริหารการศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวร บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2527 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ที่โรงเรียนโคกใหม่นายม อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น และได้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเมืองเก่า ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองพิจิตร จนเกษียณอายุราชการ รวมอายุราชการ 37 ปี
คุณครูสราญรัตน์ สุรรักษ์เรืองกุล เกิดเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2503 บรรจุรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านทรัพย์เจริญ อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดดงกลาง ตำบลดงกลาง อำเภอเมืองพิจิตร คุณครูสราญรัตน์เป็นผู้ที่มีจิตวิญญาณของความเป็นครู เป็นคุณครูตัวอย่าง สอนนักเรียนให้มีความรู้ความสามารถทั้งการเรียนและการสร้างอาชีพ นอกจากนี้ยังเป็นคุณครูที่ดูแลเอาใจใส่งานได้อย่างเต็มความสามารถ รวมอายุราชการ 37 ปี คุณครูปราณี สุขาภิรมย์ เกิดเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2504 จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 1-7 โรงเรียนวัดคลองคะเชน ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-5 โรงเรียนพิจิตรพิทยาคม ระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง เอกพละศึกษาจากวิทยาลัยพละศึกษาสุโขทัย จังหวัดสุโขทัย ระดับปริญญาบัตรครุศาสตร์บัณฑิต เอกพละศึกษา วิทยาลัยครูนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ ระดับปริญญาการศึกษามหาบัณฑิต บริหารการศึกษามหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก บรรจุรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2535 ในตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านคลองสมบูรณ์ อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเมืองเก่า ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองพิจิตร คุณครูปราณีมีความเข้าใจและเอาใจใส่ในตัวศิษย์ทุกคน เป็นกำลังใจและช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับศิษย์ จนได้รับรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี จากหน่วยงานครุสภา ปีพุทธศักราช 2555 โดยได้ยึดหลัก นับถือตัวเอง นับถือผู้อื่น และรับผิดชอบในสิ่งที่ตนทำ รวมอายุราชการ 29 ปี คุณครูรัตนาสุรรัตน์ เกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 รับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนชุมชนวัดบ้านดง อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก เมื่อวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2537 ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 ที่โรงเรียนบ้านเนินยุ้ง ตำบลรังนก อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร เมื่อเดือนเมษายน พุทธศักราช 2540 และย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์ 2 ระดับ 7 ที่โรงเรียนวัดดงกลาง ตำบลดงกลาง อำเภอเมืองพิจิตร เมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2550 จนเกษียณอายุราชการ รวมอายุราชการ 27 ปี คุณครูระยองเพ็ญศรี เกิดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2504 จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 1-7 โรงเรียนชุมชนวัดวังจิก ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนพิจิตรพิทยาคม ระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาวิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ระดับครุศาสตร์บัณฑิต เอกพละศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ รับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2523 ในตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านวังหิน อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนวัดท่าข่อย เมื่อวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2528 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดท่าข่อย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสงเคราะห์ 126 คุณครูระยองมีความภาคภูมิใจในชีวิตที่ได้เป็นจิตอาสารับผ้าพระราชทานรุ่นที่หนึ่ง โดยยึดหลัก ทำในสิ่งที่พูด พูดในสิ่งที่ทำ รักและศรัทธาในอาชีพครู รวมอายุราชการ 41 ปี 6 เดือน 14 วัน
คุณครูชัยสายสุวรรณเกิดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 เป็นบุตรของนายบุญมีสายสุวรรณกับนางปุยสายสุวรรณ จบการศึกษาสูงสุด ศึกษาศาสตร์บัณฑิตเอกประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช บรรจุเข้ารับราชการครูครั้งแรกระดับครูหนึ่งที่โรงเรียนบ้านทุ่งยาง อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูสองที่โรงเรียนบ้านหนองสาหร่าย อำเภอเมืองพิจิตร และย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สองที่โรงเรียนวัดดงกลาง อำเภอเมืองพิจิตร เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2546 จนกระทั่งถึงปัจจุบัน ในตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ คุณครูชัยเป็นผู้ที่มีจิตวิญญาณของความเป็นครู เป็นคุณครูตัวอย่าง สอนนักเรียนให้มีความรู้ความสามารถ มีความเสียสละ หมั่นเพียรศึกษา มีความเอาใจใส่ในตัวศิษย์ทุกคนอย่างเสมอภาค รวมอายุราชการ 40 ปี
การเกษียณ เวียนมาอีกคราหนึ่ง เปรียบนาวาแล่นถึง ซึ่งฝั่ง ฝัน ฝ่าคลื่นลม บ่มเพาะงานมานานวัน ล้วนรังสรรค์ การศึกษา พาก้าว ไกล หนึ่งผู้นำนาวา มานานเนิ่น บนทางเดินเกียรติยศ แสนสดใส ถึงเวลาได้ผ่อนคลายสุขกายใจ จารึกไว้ เกียรติศักดิ์ ประจักษ์ จิน
คนละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็น ต้องกลับมาเป็น ตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมาต้อง